จะเกิดอะไรขึ้นเมื่อคุณเกิดมาตัวสูงเกินมนุษย์มนาทุกครั้งที่กลับบ้านเขาต้องก้มตัวต่ำสุดๆถึงจะมุดเข้าประตูได้เวลานอนขาก็ยาวเลยเตียงจนต้องวางพาดระไปกับพื้นเวลาขับรถหัวก็ติดหลังคาจนต้องยื่นออกนอกหน้าต่างแต่มันก็ทำให้มองทางไม่ถนัดเอาซะเลยแถมเบาะนั่งก็เล็กเกินไปเขาเลยต้องลงไปนั่งกับพื้นรถทำเอาปวดหลังตลอดเวลาจะคุยกับเพื่อนแต่ละทีเพื่อนต้องปีนบันไดขึ้นมาถึงจะมองตาคุยกันรู้เรื่องเวลาจะจูบแฟนเขาต้องก้มเอวลงมาจนสุดตัวหาเสื้อผ้าใส่ยากมากต้องสั่งตัดพิเศษเท่านั้นแล้วพอใช้ผ้าเยอะกว่าคนอื่นสามเท่าราคาก็เลยแพงขึ้นสามเท่าตัวเท้าก็ใหญ่ยักษ์จนหารองเท้าตามร้านแถวบ้านไม่ได้เลยต้องสั่งนำเข้าจากเมืองนอกถ่ายรูปหมู่ทีไรตัวเขาก็ล้นเฟรมตลอดไม่เคยเห็นครบทั้งตัวจะแช่น้ำในอ่างก็นอนราบไม่ได้ต้องงอขาเบียดเสียดอยู่ข้างในเดินตามถนนร่มของชาวบ้านก็ทิ่มเข้าที่คอเขาเต็มๆแต่แน่นอนความสูงก็มีข้อดีเหมือนกันนะเวลาออกไปข้างนอกไม่มีใครกล้ามาหาเรื่องทุกคนต่างเกรงใจดูคอนเสิร์ตก็สบายไม่ต้องกลัวใครบังวิวด้วยความสูงขนาดนี้ผู้จัดการทีมบาสรีบยื่นสัญญาแพงระยับให้ทันทีเด็กๆเก็บแอปเปิลไม่ถึงเขาก็แค่อุ้มขึ้นไปช่วยเก็บเพราะภายใต้ร่างยักษ์ใหญ่ปานตึกสูงนี้มีหัวใจที่แสนอ่อนโยนซ่อนอยู่นั่นเอง